สวัสดีค่ะทุกคนคะ อยุธยามหาปราสาท ตั้งอยู่ตังงานเลยนะคะ อยู่ตรงบริเวณกึ่งกลางของบริเวณบึงพระรามนะคะ แถวๆนี้ก็เป็นโซนบึงพระรามนะคะ ขวามือกี้คือเขาเรียกถนนแนวคลองโบราณ สองคาเขียวๆนั่นคือพระตำหนักเย็น ฝั่งตรงนู้นที่เห็นยอดพระปรางนั้นคือพระปรางที่วัดพระรามนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเห็นไหมคะ วิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรอ่า ฝั่งตรงนั้นเจดีย์ดำดับตรงนั้นวัดพระศรีสรรเพชรนะคะ ตรงนี้คือจุดที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ไปวัดธรรมิกราชมานะคะ เข้าไปดูเศียรพระธรรมิกราชใกล้ๆมานะคะ ไปชม เอ่อ หลายจุดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปวันหลัง แล้วก็เดินเลาะเลาะเข้ามาจากเส้นทางตรงนี้ ผ่านสะพานตรงนี้ตรงนี้มาใช่ไหมคะ พอมาจุดตรงนี้จะเป็นอยุธยามหาปราสาท ที่เดินผ่านมาแถวนี้หลายรอบ แต่ก็ไม่เคยเก็บ รายละเอียดตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูกัน วันนี้ก็ถือว่า ได้เลิกนะคะ อยุธยามหาปราสาทนะคะ เขาเคยจัดงานตรงนี้ไปด้วยนะ เมื่อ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 ไม่นานมานี้แหละนะคะ เอ่อ ที่ไม่มีข้อมูล มาเอ่อ คือไม่มีข้อมูลมานะคะ แต่ว่าเราจะดูจากข้อมูลที่เขาดูตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยดูซิว่ามันเป็นอะไรนะคะ ตรงนี้นะ นี่ คนเห็นไหม อยุธยามหาปราสาทตั้งอยู่กลางบึงพระราม จังหวัดอยุธยาเนี่ยเขาร่วมกับประชาชนสร้างไว้เมื่อปีสองห้าหนึ่งสามก็เมื่อปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ ก่อนกี้เกิดไม่นาน เพื่อเป็นที่สถิตของดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระปรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองของเรานั่นเองนะคะ ปฐมบรมกษัตริย์ของอยุธยา ลักษณะเป็นอาคารยอดปราสาทสามยอดภายในประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง คงจะเป็นคล้ายๆเหมือนรูปที่อยู่ตรงด้านหน้าวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรอะ อาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะกี้ไม่เคยเข้าไปด้านในนะคะ หรืออาจจะเป็นยืนหรือเป็นนั่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเป็นเป็นโลหะหรือเป็นอะไรเหมือนกันนะ เพราะว่า อนุสาวรีย์ที่ตรงลานตรงนั้นอะ สร้างทีหลังนะคะ ใช้เทคโนโลยีแบบใหม่ แต่ในเนี้ย สร้างตอนปีสองห้า หนึ่งสาม ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวต้องไปค้นหาข้อมูลมาเพิ่มเติม บึงพระรามเนี่ยเป็นบึงน้ำที่อยู่กลางเกาะเมือง เมื่อก่อนเนี่ยเรียกว่าหนองสโหนหรือว่าบึงซีสันนะคะ คือเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ของกรุงศรี มีระบบคูคลองที่เชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำสายต่างๆรอบเมือง เพื่อนำเข้ามายังบึงพระราม ก็ตามนั้นค่ะทุกคน อยุธยาเป็นเกาะเมือง อยุธยาเป็นเกาะเมือง มีแม่น้ำธรรมชาติล้อมรอบก็คือเจ้าพระยาป่าสักแล้วก็ลพบุรี นะคะ หลักๆก็จะเป็นเจ้าพระยากับป่าสัก ลพบุรีจะคือเป็นเป็นส่วนรอยต่อที่จะต้องเป็นแนวเชื่อมขึ้นไปทางด้านหลังเขตพระราชวังโบราณตรงนู้นนะคะ เอ่อในในเขตของเอ่อเกาะเมืองกรุงศรีเนี่ยนะคะ มีทั้งแนวคลองธรรมชาติคลองโบราณ คลองขุดเองก็มีนะคะ คลองที่เป็นคลองธรรมชาติเองก็มีนะคะปัจจุบันคลองธรรมชาติเนี่ย ไม่ค่อยเห็นแล้วกลับกลายเป็นในคลองที่เคยขุดเนี่ยมันกลับกลายเป็นคลองที่มันยังมีอยู่ทุกวันนี้ตัวอย่างเช่น คลองคูขือหน้าที่บริเวณตรงหน้าวังจันทร์อย่างเงี้ยค่ะตรงนั้นน่ะเป็นคลองขุด แต่ปัจจุบันเนี้ยกลายเป็น แม่น้ำป่าสักอย่างที่ทุกคนเรียกกันไปแล้วนะคะประมาณนั้น นะคะ คลองมะขามเรียงนี่ยังอยู่ คลองมหานาคนี่ก็เป็นคลองขุดนะคะยังอยู่แต่ก็ตื้นเขินไปแล้ว แล้วก็คลองสระบัวก็ยังอยู่แต่ว่าก็ทางน้ำก็เปลี่ยนไปเยอะแยะมากมายหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นอยุธยามหาปราสาทสร้างทีหลังนะคะทุกคนปีสองห้าหนึ่งสามอย่างที่บอกไปว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจกันของชาวกรุงศรีอยุธยา สร้างนะคะเพื่อเป็นที่สถิตของดวงพระพระวิญญาณของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองของเรานั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะท่านทรงมีคุณูปการต่อชาวกรุงศรีอยุธยานะคะชาวอยุธยาก็ท่านเลือกนะคะก็คือพูดง่ายคือมองการไกลนะคะเลือกจุดนี้เลือกอยุธยาเนี่ยเป็นที่สร้าง เมืองหลวง แล้วก็อย่างที่บอกว่าท่านมาดูลาดเราถึงสามปีนะคะเดิมเนี่ยท่านไปพำนักอยู่ที่บริเวณเวียงเหล็ก หรือปัจจุบันเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์เก่าปัจจุบันนี้นะคะคือสร้างวังสร้างที่อยู่ตรงนั้นก่อนแล้วก็ดูลาดเราว่าจะสร้างเมืองตรงไหนดีก็เลยมาเล็งตรงบริเวณแถวๆบึงพระรามนี้โดยการสร้างพระราชวังหลวง เริ่มแรกเลยที่บริเวณตรงแถวๆบริเวณวัดพระศรีสรรเพชญนะคะสร้างอยู่ประมาณห้าตำหนักห้า ห้าที่ห้าพระที่นั่งนะคะเสร็จแล้วพอร้อยกว่าปีผ่านไป ในยุคของพระบรมไตรโลกนาถใช่ไหมคะที่พระที่นั่งต่างๆพังไปหมด ท่านก็เลยอุทิศพื้นที่ของวังให้สร้างวัดพระศรีสรรเพชญแล้วก็ขยับพระราชวังหลวงขึ้นไปสร้างทางด้านเหนือของ เอ่อพระศรีสรรเพชญซึ่งเราก็ไปกันมาบ่อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะแต่แรกเริ่มเดิมทีก็คือพระเจ้าอู่ทองนี่แหละท่านคือปฐมบรมกษัตริย์แห่งอยุธยาของเรานะคะ นี่ เขาปิดล็อกไม่ให้เข้าไปด้านในนะคะ คิดว่าที่นี่น่ะเวลามีงานทีก็ถึงจะเปิดเข้าไปด้านในทีเนาะกี้คิดอย่างนั้นอ่ะ อันนี้คือบริเวณทางด้านหลัง อืม เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ อยุธยามหาปราสาทนะคะ เย็นๆนะคะไปยืนถ่ายรูปอยู่ทางแถวๆ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ทางฝั่งด้านหน้าเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะคะตรงนี้ อยุธยามหาปราสาทค่ะทุกคน อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดินให้ครบเลยรอบเลยนะคะทุกคน เดินให้ครบรอบนี่เป็นต้นโพขนาดใหญ่นะคะ เอาจริงๆนะคะกี้จะผ่านแถวนี้บ่อยๆนะไม่เคยได้มีโอกาสได้เก็บภาพจุดนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามีหลายๆที่ในอยุธยาที่เราเนี่ยพลาดไป แล้วบางที่นะมันก็เป็นที่ที่เราไม่ควรจะพลาดเลยด้วยซ้ำนะคะ อยุธยามหาปราสาทค่ะย้ำกันอีกที หลายคนบางคนบอกว่าพี่กี้ทำไมต้องพูดซ้ำบ่อยๆพูดชื่อบ่อยๆก็ต้องพูดบ่อยๆนะคะเพราะบางทีเวลาเราพูดไปแล้วเนี่ย เราพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปใช่ไหมคะบางคนก็ยังไม่รู้ว่าเอามึงพูดถึงอะไรวะเนี่ยแล้วไอ้ที่พูดอยู่นี่คืออะไรวะ ก็ต้องพูดบ่อยๆว่านี่คืออยุธยามหาปราสาทนะคะอยุธยามหาปราสาทนะคะ นี่ค่ะ สำหรับใครที่ไปเดินเดินอยู่แล้วส่องเข้ามาเห็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้คืออยุธยามหาปราสาท นะคะชาวอยุธยา นะคะร่วมมือกันกับทางจังหวัดเนี่ยนะคะสร้างสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเอ่อเป็นที่สิ่งเอ่อเป็นที่สถิตของดวงพระวิญญาณของบุรพมหาอ่าไม่ใช่ของปฐมบรมกษัตริย์อยุธยาคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งก็คือพระเจ้าอู่ทองของเรานั่นเองนะคะ อ่า พระเจ้าอู่ทอง โอเคนะคะ ไปค่ะ โอเค โอเคนะคะไปแล้วค่ะทุกคนแล้วเจอกันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ